สวัสดีครับสำบายดีพี่น้องทุกทุกท่านเด้อมื้อนี้บาวโบโซลาเสียงแค่ล่าพี่น้อง คลิปก่อนที่บาวโบได้ถ่ายตอนที่กลับไปบ้านแฟนเด้อพี่น้องเด้อวันที่หนึ่งตอนนี้กลับมาเฮ็ดงานแล้วมื้อนี้มากับบ่าวทองพี่น้องเอ๋ยสบายดีบ่าวทอง
สบายดีเบิดสุผู้สุคน
เบิ่หน้าบ่าวทองพี่น้องเอ๋ย <laughs> เอาล่ะมื้อนี้บาวโบก็ถือว่าจะเดินทางกับบ่าวทองจะไปบุรีรัมย์
แม่น
ศรีสะเกษแล้วก็สิไปอุบลราชธานีพี่น้องเอ๋ยไปติดตั้งพลังงานโซลาร์เซลล์คือเก่าแล้วพี่น้องตอนนี้บาวโบก็อยู่บนถนน กาญจนาภิเษกหมายเลขเก้าบ่าวทอง
เออ
<laughs> พาบ่าวทองสาดไปด้านหน้าบ่าวทองพาบ่าวทองมาเบิ่งบรรยากาศของ ทางด่วนมอเตอร์เวย์เอ้ยทางทางด่วนทางด่วนเนาะพี่น้องเนาะทางด่วนกาญจนาภิเษกหมายเลขเก้าเนาะพี่น้อง <laughs> สบายดีบ่าวทองโอ้โหเดินมือ
สบายดีเบิดสุผู้สุคน
ก็เป็นอะไรบ่าวทองบ่เห็นหน้าเห็นตาโดนแล้ว
เออก็ นี่แหละอยู่แต่ในโรงงานพี่น้องเอ้ยบ่ค่อยได้ออก
มื้อนี้ มื้อนี้เจ้าสิพาเขาไปไสบอกข้อยแหน่
โอ้ยมื้อนี้ก็มีแต่นี่แหละบ่บูพาไปนี่แหละ
จักไผสิพาไปไสบ่ติ <laughs> คิดฮอดเอฟ
แม่น นี่แหละ
ซี เพิ่นอยู่บ่ล่ะ
คิดฮอดอยู่
คิดฮอดเฮ็ดจังได๋ล่ะบัดเนี่ย
อ๋อก็มีแต่ว่านี่แหละ
ฮะ
เอาภาพบรรยากาศนี่แหละมาฝากมาตอน
อ้าว ตอนนี้
แต่อย่างเดียวแหละ
ตอนนี้จะอยู่ไส
ตอนนี้ก็อยู่นี่แหละอยู่แถวนี่แหละ อ่ายังบ่ทันได้ฮอดไอ้ด่านทับช้างซ้ำ แม่นบ่
ยังบ่ทันทำสร้างเลย
อ่า
เจ้าลอง เปลี่ยนกล่องไปทางหน้านี่อ้ายให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งนำ
ทางพี่น้องสุดยอด
เจ้าบ่ได้มาจักเดือนแล้วเว้าสู่ฟังแหน่
โอ้ บ่แม่น เป็นเดือนเอ้ยสองเดือนกว่าแล้วมั้งสามเดือนนี่แหละ น่าจะหลายเดือนแล้วบ่ได้ออกไปต่างจังหวัด หลายหลายเดือนอยู่
เวลาจะเห็นถนนแล้วจะคิดจังไดอ้าย
โอ้ยังตื่นเต้นคือเก่า
ตื่นเต้นคือเก่า
แม่น เพราะว่านับมื้อนับเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเขาเฮ็ดถนนหนทางนี่สุดยอด
เส้นเส้นนี้ก็สิไปทะลุพู้นแหล้วอ้ายบางปะอินทะลุอ่าถนนหมายเลขหนึ่งถนนพหลโยธินตรงช่วงกิโลเมตรที่ห้าสิบห้า
อ่า
ตรงโรงเบียร์อ้าย
โอ้ตรงโรงเบียร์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 ช้างบ่เบียร์ช้างหั่นบ่
เบียร์ช้างอะไรแม่นแม่นเบียร์ช้าง
อ๋อ
<laughs> บ่าวทองแล้วก็เคยเห็นอยู่ตรงถนนอ่ะพี่น้องเอ๋ย
อ่าเคยเห็นเคยเห็นเคย
แต่เพิ่นบ่ได้มาหลายเดือนแล้วมีมีตามสายตาจะเบิ่งอ้ายมีการเปลี่ยนแปลงบ่
มันก็มีอยู่มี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 หลายจุดหลายหม้องอยู่การเปลี่ยนแปลงนี่
อย่างเช่น
ก็ถนนคือเก่าหั่นแหละ ว่าที่เราเลื่อยมานี่ก็เห็นเห็นเขาเฮ็ดถนนใหม่อยู่เดะ สะพาน สะพานหรือว่าอิหยังนี่สักอย่างแหละเขาสร้างมานี่
ที่ถามจะอีกบ่ท่องตอนที่จะเมื่อบ้านนะอ้ายตอนช่วงสงกรานต์น่ะเจ้าได้ไปเห็นบ้านตัวเองเป็นจั่งใด
โอ้ยคันว่าเห็นบ้านตัวเองบ่มันก็ มันก็ดีอยู่ แต่ว่าเสียอย่างหนึ่งมันร้อนหลาย
แล้วถนนหนทางนี่เปลี่ยนแปลงจากที่เจ้าเคยเห็นบ่
โอ้ แต่ว่ามันก็เปลี่ยนแปลงหลายเติบอยู่ ถนนหนทางมันก็ดี ดีอยู่ดีอยู่ แต่ว่ามันก็เปลี่ยนแปลงหลายเติบอยู่ เว้าง่ายๆซะ เปลี่ยนแปลงหลายกว่าเก่า ถือว่าดีกว่าเดิมอยู่ ดีกว่าเก่าอยู่ ดีๆๆๆๆ
แล้วเห็นสภาพเศรษฐกิจบ้านเฮาน่ะเป็นจั่งใดอ้ายดีบ่
โอ้ คันเว้าเรื่องสภาพ อันนี้มันก็คือว่าหั้นแหละเนาะ มันก็ อืม คันสิเว้ามันบ่ดีมันก็บ่คือ ก็ดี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 คือกันหั้นแหละ แต่ว่ามันต่างมันนี่แหละ
ก็ถือว่ามันก็ดีตามสภาพเศรษฐกิจขึ้นเรื่อยๆเนาะอ้ายเนาะมันสิให้มันกระโดดขั้นมันก็เป็นไปบ่ได้
แม่น แม่น เป็นไปบ่ได้ มันต้องไปเรื่อยๆอ่า
มันก็ต้องไปเรื่อยๆ
ตามขั้นตอน
ตามขั้นตอนบัดนี้เราก็มาแนวทางของเราคือเก่าว่าเรามาเฮ็ดหยังตอนนี้ก็ถือว่าเราก็ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านในเมืองเอ้าเจ้าบ่ได้ถ่ายคลิปฝากพี่น้องบ่ไปบ้านน่ะ
โอ้ย บ่ได้ถ่ายดอก เพราะว่า <laughs> มีแต่เมากับเมา
โอ้ย
บ่มีเวลาถ่ายคลิปเลย คันถ่ายก็สิบ่ได้ เพราะว่ามีแต่เสียงเพลง
อ๋อ
เสียงเพลง โอ้ย สนั่นหวั่นไหวเขาเปิดกัน
บัดนี้อ้ายจากถนนนี้เดี๋ยวข้อยสิพาเจ้าไปเบิ่งจุดตัดเด้ออ้ายเด้อ
อ่า ได้ได้ได้อยากเบิ่งอยู่
เจ้าอยากเบิ่งบ่
อยากเบิ่งอยากเบิ่ง
เจ้าอยากรู้บ่ว่าถนนเส้นนี้มันไปสิ้นสุดอยู่ไส
บ่รู้แหล้ว
บ่รู้เดี๋ยวข้อยสิพาเจ้าไปเบิ่งอ้ายโอเคไปเดินทางต่อ
ไป
ทางออกเด้นี่
อ๋อ แม่นบ่ทางออกเนี่ย
นี่แหละคือทางออกอ้ายเอ้ยของถนนกาญจนาภิเษกฝั่งตะเวนออก
นี่ไงนี่ไง นี่ไง ที่ว่าถนนมันเปลี่ยนแปลงเห็นบ่นี่เห็นบ่นี่
ใส่อ้ายสาไปแล้วสาไปแน่
นี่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 มันเปลี่ยนแปลงหลายเติบอยู่
อ๋อ
เห็นบ่นี่เขากำลังเฮ็ดนี่
อ้าสุดยอดอีหลีเนาะอ้ายเนาะ
สุดยอด
ประเทศไทยเพิ่นพัฒนา
แม่น
เจริญไปเรื่อยๆอ้าย
แม่นพัฒนาไปเรื่อยๆบ่มีการบ่มีสิ้นสุด
เพิ่นสิบอกว่าถนนน่ะเส้นเก่าเส้นเดิมเด้อ้าย
เออ
แต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงซุมื้อ
เปลี่ยนแปลงซุมื้อซ่อมตลอด
จะลองอ่านเบิ่งอ้ายน่ะอ่านเป็นบ่
โอ้ย มันบ่ทันดอก
ป๊าดแม่นบ่บ่แม่นจะอ่านบ่เป็นบ่
เออ แม่นอยู่
แก้เขินแก้หน้า
เออ
ซึ่งมีหลายท่านก็ถามหาบ่าวทองว่าโอ้ยบ่าวทองไปไสบ่าวโบว่าซั่นจะไปไสอ้าย
มันบ่ได้ไปทางใดดอกก็อยู่แต่โรงงาน เพราะว่าบ่ค่อยได้ออกต่างจังหวัดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสออกต่างจังหวัดกับบ่าวโบ้พี่น้องเอ้ย
อ่าเปิดหูเปิดตา
แม่นเปิดหูเปิดตาอีกเทื่อหนึ่งเพราะว่าบ่ได้ออกต่างจังหวัดหลายเดือนเดะน่าจะประมาณ สามสี่ เดือนเนี่ยมั้ง
อ่า
น่าจะประมาณนั้น
แล้วเวลาที่เจ้าได้ออกต่างจังหวัดอ้ายความเพลิดเพลินความตื่นเต้นความสนุกสนานเจ้าเจ้าจะเป็นแบบใดอ้าย
มันก็คันว่าเรื่องเพลิดเพลินตื่นเต้นก็ยังคือเก่าแต่ว่ามันเพลินเดะ
อืม
ขี่รถออกต่างจังหวัดเปิดหูเปิดตาโอ้ยแบบ ต่างจากที่ที่เราอยู่โรงงานอยู่โรงงานอยู่แต่หม้องเดิมเนาะหม้องเก่าเห็นแต่สิ่งเก่าๆบัดนี้เราออกต่างจังหวัดโน้นเห็นหลายอย่างหลายแนวเดะ แต่ก็เปิดหูเปิดตา
แล้วเจ้าเห็นถนนของเมืองไทยนะอ้ายต่างจังหวัดเนี่ยเจ้ามีความรู้สึกแนวใดในความในความอลังการของเขา
โอ้ความรู้สึกมันก็ห่วย มันก็ ดีอยู่เดะความรู้สึกนี่โอ้ยมันก็ดี เกือบส่ำกรุงเทพว่าง่ายๆซะขนาดอยู่ชนบทบ้านเขาน่ะ ลาดยางเบิดโอ้ยเปรียบเทียบบ้านข้อยบ่ได้ดอก
อ้ายจะลองเห็นนั่นน่ะเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์เนี่ยอ้าย
แม่นบ่
แม่น บัดนี้จะลองสาดออกไปทางประตูด้วย สาดออกไปข้างนอกด้วยนะ
ทางนี้บ่
แม่น
พู้นน่ะ
เห็นถนนถนนพหลโยธินเนี่ยอ้าย
โอ
ออกไปทางประตูด้วยนะ
้
นี่เนี่ยทางสองตัวตัวนี้
แม่นบ่
อ่านั่นถนนพหลโยธินที่มุ่งหน้าไป กรุงเทพมหานครเนี่ยอ้ายไปบางบัวทอง
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ไปพุ่นแหละ รังสิตพุ่นแหละอ้าย
แม่นติโอ้นี่น่ะบ่ที่ว่าไอ้โรงงานเบียร์โรงงานเบียร์เห็นแล้วเห็นแล้วนี่ๆๆๆๆๆเนี่ยแม่นบ่นี่
แม่น ใส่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 อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
นี่ๆๆๆได้เห็นแวบๆอยู่ เห็นแวบๆอ่ยู่
ใส
โอ้ยปลายมันปลายมันสูง
เด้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 โอ้ยโรงงานเบียร์
โอ้ยเนาะเนี่ยโรงงานเบียร์
พุ่นน่ะบ่แม่นโรงงานนี่อ้าย
อ้าว จั่งใดคือคือจะว่าบ่แม่นโรงงาน
เป็นโกดังเพิ่นว่า
อ้าวโกดังติ
แม่นโกดังเบียร์
ว้าคือ โอ้ป้ายบักใหญ่หนึ่งนึกว่าโรงงานเขาผลิตบ่แม่นติ
บ่แม่นอ้ายบ่แม่นตอนนี้เฮาลงมาฮอดถนนพหลโยธินอ้าย
อ๋อแม่นติ
แม่น
โอ้ถ้าเกิดว่าเรามาทางทางทางไอ้ หมอชิตรังสิตก็ผ่านผ่านนี้คือกันบ่
ผ่านนี่อ้ายถ้าสิออกไปอีสานนะต้องผ่านถนนหมายเลขหนึ่งพหลโยธินแล้วไปเชื่อมต่อตรงถนนหมายเลขสอง
อ๋อ
มิตรภาพมุ่งสู่ อ่าโคราชหรือว่าสิออกไปทางอีสานเฮาอ้ายอุบลหยังก็แล้วแต่ไปแยกตรงอ่าเส้นทางของไผไปถ้าสิไปอุบลนะสองสี่ถ้าสิไปขอนแก่นก็ต้องไปหมายเลขสองสิ้นสุดอยู่ที่หนองคายเด้อ้าย
โอนไปไปแยกอยู่คลองไผ่บ่นี่
แยกอยู่วันนั้นพูนของไผก็สิไปสองสี่สี่คิวนั่นนะอ้าย
อ๋อโอ้อันนี้นี่บ่ที่ ที่เขาว่าแยก ทางแยกแยกซองซีซองซีที่เขาร้องเพลงเนี่ย
แม่นแต่ยังบ่ทันฮอดมันอยู่สี่คิวพู้นอ้าย
อยู่ซีคิว
แต่ถ้าเราสิไปอ่า อ่าขอนแก่นเราก็ต้องออกไปทางโคราชแยกออกไปพู้นอ้ายเอ้ย
อ๋อถ้าไปขอนแก่นก็ต้องพู้นแหละต้องไปฮอดโคราชแม่นบ่จั่งแยกออก
แม่นแม่นแต่ว่าข้อยอยากบอกอ้ายว่านี่คือถนนหมายเลขหนึ่ง
อ๋อ เลขหมายเลขหนึ่ง
แม่น
จักแหล้วเขาก็บ่จักคือกัน <laughs> ถนนหนทาง
จั่งซี้อ้ายเอาง่ายๆเลยถนนเมืองไทยนะอ้ายเอาเป็นหลักๆเลยนะ
อา
ถนนแผ่นดินทางหลวงแผ่นดินของไทยนะที่หลักๆที่สำคัญเลยที่ที่บาวโบฮู้นะ
อา
คือสิมีถนนหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสามหมายเลขสี่เนี่ยอ้าย
อา
หมายเลขหนึ่งนี่คือถนนพหลโยธินมุ่งหน้าไปทางภาคเหนือของประเทศไทยอ้าย
อาๆ
บัดนี้หมายเลขสองเป็นถนนมิตรภาพที่จะมุ่งหน้าไปทางอีสานภาคอีสานของไทยอ้าย
อ๋อ
ไปสิ้นสุดอยู่ที่หนองคาย
แม่นติ
จุดเริ่มต้นอยู่ที่อำเภอเมืองสระบุรี
โอ้
บาดนี้ถนนหมายเลขสามอ้าย
ไปไสต่อแล้วบัดนี้
เป็นถนนเพชรเกษมอ้าย
แล้วไปฮอดไสแล้วบัดนี้
มุ่งหน้าไปภาคตั้งภาคใต้ของของอ่าของไทยเนี่ยอ้าย
โอ้มันมุ่งหน้าไปทางใต้บ่
แม่นหมายเลขสาม
หมายเลขสาม
บาดนี้ถนนหมายเลขสี่ อุ้ยขอโทษขออภัยพี่น้องบอกผิดบอกถูกถนนหมายเลขสามเป็นถนนสุขุมวิท
อ๋อสุขุมวิท
เออหมายเลขสามสุขุมวิทมุ่งหน้าไปทางภาคตะวันออกของประเทศไทยอ้ายสิ้นสุดอยู่ที่จังหวัดตราด
โอ้ไปตราดไปทางจันทน์ทางตราดพุ่นบ่
แม่นอ้ายแม่น
อ๋อ
บัดนี้ถนนหมายเลขสี่เป็นถนนเพชรเกษมอ้าย
เพชรเกษม
มุ่งหน้าไปทางภาคใต้ของประเทศไทย
อ๋อไปทางอันนั้นเนาะ
แต่ว่าบาวโบก็บอกผิดเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ๋ยมีอยู่สี่เส้นหลักๆเลยพี่น้องเอ๋ยถนนหมายเลขหนึ่งคือถนนพหลโยธินมุ่งหน้าไปทางเหนือถนนหมายเลขสองคือถนนมิตรภาพมุ่งหน้าไปภาคอีสานของประเทศไทย
อ่า
ถนนหมายเลขสามเป็นถนนสุขุมวิทมุ่งไปทางมุ่งหน้าไปทางภาคตะวันออกของประเทศไทยชลบุรีระยองจันทบุรีพุ่นแหละอ้ายสิ้นสุดอยู่ที่จังหวัดตราด
แม่นติ
แม่นอ้ายแม่น
สุดสิ้นสุดจังหวัดตราดก็ บ่แม่นเขตแดนของอันนั้นบ่
ของเอ่อประเทศอันนั้นน่ะอิหยังก็
เมียนมา
มิบ่แม่นเด้ประเทศเขมรอ้าย
เขมรติ
น่าจะแม่นที่เพิ่นไปอันนั้นโป่งน้ำร้อนนั่นอ้าย
อ๋อ อ๋อ
แล้วถนนหมายเลขสี่ก็เป็นถนนเพชรเกษมมุ่งหน้าไปทางภาคใต้ของประเทศไทยพี่น้อง
อ๋อ
โดยจะผ่านหมดเลยอ้ายเอ้ยตรงเนี้ยทางออกสู่อีสานหมดแหละเพชรบุรีเอ่อสมุทรสาครเอ้ยสมุทรสาครบ่แม่นผ่านนครปฐม
อ๋อ
ราชบุรีแล้วไปทางหมดเลยอ้ายเพชรบุรีแล้วประจวบชุมพรออกสู่ภาคใต้ของประเทศไทยอ้ายเอ้ย
เออ อ๋อ
อันนี้คือถนนพหลโยธินอ้ายเด้อ
พหลโยธิน
แม่นนี่พหลโยธินเขาจะไปแต่ว่าถ้าเขาเขาสิไปอีสานนี่อ้ายหมื้อนี้ เขาต้องไปเชื่อมต่อตรงสระบุรีเลี้ยวขวา
อ๋อ
<laughs> สระบุรีเลี้ยวขวาอ้ายอันนี้ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆบาโบเองก็บ่ค่อยเก่งในเรื่องราวของถนนหนทางหรอกอ้ายก็เลยอยากบอกบอกให้อ้ายได้เรียนรู้นำเพื่ออ้ายอยากเดินทางเองนะอ้ายนะ
อ่า แม่นแม่นแม่นเพราะว่าอันนี้เว้าเรื่องถนนหนทางโอ้มันใหญ่หลายมึนตึบ มันหลายเส้นหลายสายเออ
มันเติบ
จักสายใดเป็นสายใดบ่ฮู้
ตามป้ายบอกทางตอนนี้เฮาอยู่วังน้อยนะอ้าย
อ๋อ
ก็ถือว่าได้เรียนรู้นำ เอฟ ซี คนไทยแล้วก็อ้ายๆคนไทยที่เพิ่นบอกบาวโบได้บ่าวท่องเอ้ย
โอ้
เป็นจังไดอ้ายถนนไทย
โอ้ย
นี่คือถนนต่างจังหวัดนี่อ้าย
สุดยอดเลยทึ่ง ตาค้างเลยแหละ
<laughs> เอาสาดไปทางหน้าด้วยนะให้พี่น้องเห็นนำว่าถนนไทยเป็นจังได
เออ
นี่คือถนนเมืองไทยเนี่ยอ้ายถนนต่างจังหวัด รถหลายบ่จ๊ะวะ
โอ้หลายหลายหลาย
อ่ารถหลายนี่คือเศรษฐกิจดีเนี่ยอ้าย
แม่น
ตอนนี้ถือว่าเรายังอยู่ในถนนพหลโยธินคือเก่าเนี่ยอ้าย
โอ้
สิมุ่งหน้าไป อ่าสระบุรี ด้านซ้ายมือเรานี่จะไปอยุธยาไปอุทัยนะอ้าย
อืม
ไปอำเภออุทัยบ่ อยุธยาบนถนนหมายเลข
อ๋อ
สามศูนย์ สามศูนย์เก้าเนี่ยทางหลวงแผ่นดิน
อืม
ตอนนี้เราก็ถือว่าสิมุ่งหน้าไปทางวังน้อยอ้าย
บ่
เป้าหมายไปสระบุรี เบิ่งเอาที่ละตามป้ายบอกทางก็ชัดเจน ความรู้สึกของเจ้าเป็นจั่งใดอิจฉาบ่
อิจฉา เพราะว่าถนนหนทางมันใหญ่หลาย เป็นเท่าใดเลนพู้นน่ะ
อ่า
แค่ขาขึ้นนี่ก็โอ้ยพู้นน่ะ อิจฉา แต่ก็เฮ็ดหยังบ่ได้
โอ้ย
ได้แต่อิจฉาหั้นแหละ
ยกไปยกไปไว้บ้านจักเส้นแหน่อ้าย
โอ้ยก็อยากยกอยู่คันยกได้ <laughs> อยากขออยู่อยากขอบ่เอาหลายดอก เอาแค่ ฝั่งละสองเลนก็พอแล้ว
ปาดโพดแท้เจ้า
เอ้า
เอาเล่นเอาเล่นเร็วกับพ่ออ้ายยาวหลาย
อีหลีตั่ว อื ม ของบ้านเขานี่มันเจริญเนาะก็อยากเจริญนำหั้นแหล้ว
นี่ฝั่งซ้ายทะลุไปอยุธยาก็ได้อ้ายอยุธยานคร้สวรรค์เนี่ยอ้าย
โอ พู้นน่ะ เบิ่งนี่เบิ่งซุมเจ้าทางบ้านเขา ป๊าโถแยกซ้ายแยกขวามีแต่ถนนดีดีทางดีดี ทางก็ใหญ่
ทะลุปุโปงไปกัน
เออ ไปทางใดก็ได้เบิดทะลุ ทะลุซอดปลอดโปร่งพู้นน่ะทางเทิงก็มีรถมีลาโอ้
ทั้งสายเนี่ยทั้งสายเนี่ยอ้ายสายไปด้วยนั่นปาดพุ่น
พู้นน่ะ
มาแต่ทางนครสวรรค์พุ่นเนี่ยอ้ายทางอยุธยานครสวรรค์พุ่น
โอ้ ไปไสก็ได้เบิดทะลุเบิดทุกเส้นทุกสาย
<laughs> ออนซ่อนเนี่ยอ้ายเอ้ยออนซ่อนบ่
ทางบ้านข้อยมันแต่เส้นเดียว
อืม
เส้นเดียว
เส้นเลขที่เท่าไหร่
จักแหล้วบ่รู้คือกัน
เลขที่สิบสามเลยอ้าย
เออน่าน่าน่าจะเลขที่สิบสามนะเส้นเดียวหั้นแหละ พู้นยาวสุดเลย เส้นเดียว
สำพ่อดอกความรู้สึกว่าเป็นหยังคนลาวจึงมักเบิ่งถนนไทย
แม่น
ก็ญ้อนว่าออนซอนเนาะเนาะ
ออนซอน
ออนซอนถนนไทย
ถนนหาถนนเส้นเดียว แล้วก็สวนทางกันนี่แหม
บ้านเฮาน่ะบ่
แม่น
อ่า
ถ้าถ้าในเมืองก็เออก็แม่นอยู่ดอก ในเมืองก็เลนไผเลนมัน แต่ว่า
แสดง
รถจักรรถจักรในเมืองน่ะก็คือเก่า
แสดงว่ามีเจริญแต่ในเมือง
แม่น
เนี่ยออนซอนหลายอ้ายออนซอนหลายถนนเมืองไทยเบิ่งเอาติเจ้า
ออนซอนออนซอน
ตะลึงบ่
ตะลึง
<laughs> หลายๆ
ทึ่งเลยแหละ ตาค้างเลยแหละนี่ สุดยอด
<laughs> บ่แม่นเว้าอวยบ่
บ่ได้อวยอีหลีนี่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 บ่ได้อวยจักดีนี่นี่ก็เบิ่งติล่ะ เบิ่งนำกันนี่ อ่าตัวนี้มันเป็นถนนอิหยังล่ะ
ทางหน้านี่บ่อ้าย
แม่น
ป๊าดที่อ้ายเห็นนี่เกี่ยวไปโง่มาเนี่ยเป็นทางด่วนมอเตอร์เวย์เด้ออ้ายเด้อมอเตอร์เวย์เอ็ม
แม่นบ่
หก
โอ้
นี่แหละมอเตอร์เวย์
ถนน
เอ็ม หก ที่มาจากบางปะอินอ้าย
โอ
ที่เชื่อม้ต่อไปทางพุ่นละโคราชนครราชสีมาอ้าย
โอ้ หลายเนาะ
แล้วก็สิมีทางเลี่ยงเมืองเนี่ยอ้าย
แม่นบ่
ทางหนึ่งเป็นทางเลี่ยงเมืองที่สิไป อ่า เลี่ยงเมืองสระบุรีที่สิออกไป คลองไผ่
อ๋อ
นี่แหละคือทางเมืองไทยอ้ายเอ้ยนี่แหละคือทางจังหวัดเนี่ย ทางต่างจังหวัดเมืองไทย
ต่างกันกับอยู่บ้านข้อย
<laughs> โอ้
ต่างหลาย
ที่จะเห็นเนี่ยจะเพลิดเพลินบอกการเดินทางที่ได้ไปเนี่ย
มันเพลิน
เพลิดเพลินเท่าได้เห็นถนนหน่อยเนาะ
แม่น
ได้เห็นสิ่งแปลกใหม่ของ
แม่น
สิ่งที่บ่เคยเห็นถนนดี ป้าย
ถนนดีรถหลาย
ป้าย ป้ายจราจรหรือป้ายบอกทางชัดเจนมันก็สิเพลิดเพลินเนี่ยในการเดินทางบ่เครียด
เออแม่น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  แม่น
บ่เครียดถนนก็หลายเลน ถนนก็หลายเลน ถนนแบบว่าเกี่ยวไปโง่มาก
ว่าเบิ่งไปเบิ่งไปม่วนไป มันม่วนแล้วก็ได้เห็นทุกอย่างทุกแนวแนวที่บ่เคยเห็นก็เห็นน่ะแหมความมัน
มันม่วน เจ้าอย่าเว้าแบบนั้นอ้ายเจ้าเจ้าอวยแม่นบ่
เอ้า บ่ได้อวยอีหลีนี่นี่ๆๆๆอีหลีนี่
ปาดตะลึงว่าติ
อา
ตะลึงสุดทึ่ง
สุดทึ่งเลยแหละ
กับถนนเมืองไทย รถนี่นะอ้ายหลายแล่นตลอดมื้อตลอดคืนเด้
แม่นอยู่นี่เบิ่งแต่นี่นะขาขึ้นนี่นะนี่ๆๆๆๆหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เลนฝั่งนั้นอีก
สี่เลน สี่เลน
ฝั่งนั้นอีกก็สองบ่หรือสาม
หกเลน สองไอ้สอง
พู้นน่ะ
ฟังคุณอีกเป็นสิบสองเลน
แม่น
อ่า
โอ้ยความมันกว้างความมันใหญ่พี่น้องเอ้ย โอ้ยเว้าแล้วก็
อ่อนซ้อน
เว้าแล้วก็ออนซอนอิจฉา
ยกไปบ้านไหม
ว้ายคันยกได้นี่คือว่าแหล้วข้อยสิยกไปเบิดนี่แหละ
<laughs> ยกไปพี่ให้น้องค้นอ่าแลนหน่อยเนาะแลนแบบว่า
แม่น แล่น
อ่า
สะดวกสบายนี่แหม
ขนของขนหยังกสิกรรมกสิกรรมพวกพืชพวกข้าวหน่อยเนาะ
อืม
นี่ก็เป็นค่ายทหารด้านข้างไงเว้ย
เออมีค่ายทหารนำ
อื
โอ้รถ
ม
รถรถ
นี่แหละถนนเมืองไทยอ้ายถ้าตรงไปนี่คือถนนหมายเลขหนึ่งสิผ่านตัวเมืองสระบุรีได้อ้าย
อ๋อสิเข้าเมืองสระบุรีแล้วบ่นี่
แม่น
อ๋อโอ้
พุ่นแล้วไปทางลพบุรีพุ่นอ้ายไปทางซ้ายก็สิไปเพชรบูรณ์อ้ายถนนหมายเลขสามหกสอง
อ๋อ
เป็นถนนเลี่ยงเมืองไปทางลพบุรีแล้วก็เชื่อมต่อไปทางเพชรบูรณ์อ้าย
อ๋อ พู้นน่ะ ถนนบ้านเขานี่เขาบอก เส้นนั้นเส้นนี้เขาบอกป้ายเขาบอกชัดเจนโอ้ย
บ่มีหลงเลยอ้าย
สมพอดอก บาวโบ้เลาไปมันบ่เคยหลง
ก็บ่เคยหลงนี่แหละอ้ายเคล็ดลับของบาวโบก็ถือว่าที่แรกก็ย้านอยู่นะอ้ายบ่กล้ามา
เออ
บัดนี้สังเกตเบิ่งป้ายบอกทางถ้าว่าอ่านภาษาไทยออกหน่อยหนึงนะอ้ายก็ถือว่าเฮาสามารถไปเห็นบ่
เออ
ทางออกอีกหนึ่งกิโลเมตร
เขียนบอกชัดเจนเลยลพบุรีหรือว่าเพชรบูรณ์เนาะ
ทางออกอีกหนึ่งกิโลเมตรไปลพบุรีไปเพชรบูรณ์อ่ะเห็นบ่ชัดเจน
โธ่
บ่มีหลงเลยอ้าย
แม่นอยู่ข้อยสะออนสะออนถนนนี่ออนซอน
สะออนถนนเมืองไทย
เออ
นครราชสีมาสองร้อยยี่สิบสามกิโลเพชรบูรณ์สองร้อยสามสิบแปดกิโลเมตร
อืมถามก็ดี
พุ่นน่ะพุ่นไหนเนาะอ้าย
พู้นน่ะ
ทางข้ามถนนเมืองไทย
เบิ่งตินี่เขาข้ามเขาขึ้นสะพานเอาได้นี่ เขาขึ้นสะพานเอาได้นี่
ว่าอยู่เห็นมันนี่ อ้าว นี่เป็นถนนหมายเลขหนึ่งไอ้ทอง
อ่า
ต้องเข้าไปเมืองสระบุรี
อ๋อ
แต่เฮาจะเลี้ยวขวาไปตัดกับถนนหมายเลขสองเลยบ่าวทองเอ๋ย
อ้าว ไปทางไหนล่ะมัน
เส้นทางสู่ภาคอีสานของเมืองไทย
อ๋อ
นี่แหละคือประตูสู่อีสานสระบุรีเลี้ยวขวาไอ้เอ้ย
อ๋อมันต้องเลี้ยวขวาติ
แม่เลี้ยวขวาเพื่อไปเชื่อมต่อกับถนนหมายเลขสอง
เอ้าไอ้ ถ้าเกิดว่าเขาเลี้ยวตรงไอ้ไปไปตรงนี้ไปทางไหนล่ะ
ต้องไปกับถนนหมายเลขหนึ่งไอ้สีเขาเมืองสระบุรีแล้วก็ไปลพบุรี
อ๋อ
เพราะว่าถนนหมายเลขหนึ่งนี่จะไปทางภาคเหนือของประเทศไทย
อ๋ออ๋ออ๋อโอ้มันมันมันแยกอยู่นี่เนาะ
แยกอยู่ในก็ถือว่าตรงนี้แหละเป็นแยกถนนหมายเลขหนึ่งกับถนนหมายเลขสองถนนหมายเลขหนึ่งก็คือถนนพหลโยธินหมายเลขสองหมายเลขสองคือถนนมิตรภาพไอ้
อ๋อ อ๋อมันแยกอยู่นี่นี่เองเนาะ
แยกอยู่นี่แล้วตรงนี้แหละคือจุดเริ่มต้นของถนนหมายเลขสอง
อ๋อ
ไปสิ้นสุดอยู่ที่หนองคายเข้าไปสู่ประเทศลาวบาดเฮาได้ไอ้
โอ้โอ้ไปทางหนองคายมันแยกอยู่นี่เห็นปะ
นี่แหละไอ้จุดเริ่มต้นเลยเนี่ย
เออก็ยังก็ยังงงอยู่เด้อ๋อไปหนองคายหนองคายห่วยมันก็ไปแยกอยู่ไสวะ
นี่แหละแยกอยู่เลยไอ้คือจุดเริ่มต้นนี่ไอ้เอ้ย
เออมันแยกอยู่นี่เนาะ
อันนี้ก็คือว่าเป็นแนวทางในการเรียนรู้นะไอ้เด้อ
อ่าอ่าอ่านี่แหละเป็นการเรียนรู้คือว่าแหละนี่แหละถามแบบชัดเจนในมื้อนี้
นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของถนนหมายเลขสอง ถนนมิตรภาพ
โอ้ถ้าเขาสิไปอุบลเขาก็ไปทางนี้เห็นปะ
ไปทางนี้แล้วไปแยกอยู่ถนนหมายเลขสองสี่ไอ้ตรงสี่คิวเขื่อนลำตะคอง
ก็ต้องต้องไปแยกอีกที่หนึ่ง
แม่นแยกไปอีกที่นึงน่าไปอุบลนะเพราะว่าถนนเส้นนี้มันไปสิ้นสุดอยู่ที่หนองคาย
โอ้คันเว้าข้อยเลยปวดหัวเลย <laughs> แยกหันแยก
<laughs> เอาเลยไอ้บอกไปไล่ไอ้สิปวดหัวกะคลิปนี้กะสีล่าทำมาส้มไปเพียงเท่านี้พี่น้องเอ๋ยบาวโบกับบ่าวท่องถือว่าจะเดินทางไปศรีสะเกษบุรีรัมย์อุบลเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนจากลืมกดไลค์เป็นกำลังใจพี่น้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆพี่น้องเอาละบ่าวท่อง สำบายดี
สบายดีเบิดสุขทุกคน
สวัสดีครับ
สบายดี